พี่ต้นเป็นคนทำคอนเทนต์เก่งมาก ยอดสูงสุดกี่วิวครับ
ทุกวันนี้มันเป็นโลกของคอนเทนต์นะพี่ เราถ่ายโทรศัพท์มันต้องเจอทุกๆวันอยู่แล้วอะไรครับ คือตอนแรกที่ผมทำ ผมก็อัดเล่นกีตาร์เท่ๆ แกะเพลงยากๆลงอะไรเงี้ย
อืม
ไม่มีใครดูเลย จนมันมาเจอจุดคลิกคือ ผมก็กำลังจะแกะเพลงพี่พี่ Silly Fools ผมใช้เวลาแกะประมาณสองชั่วโมง แล้วผมเล่นไม่ได้อีกทีพี่ แล้วเราก็ไม่เอาละขี้เกียจละก็เลยถ่ายไว้ด้วย แล้วเอาไอ้ไอ้ที่เราเล่นไม่เสร็จอะไปลงตื่นเช้ามาปุ๊บสี่แสนวิว
ฮะ
คนมาจากไหนวะ พอเราเอาคอนเทนต์ฮาเอาคอนเทนต์แบบแกะเพลงไม่เสร็จแล้วไปนอนเล่นโทรศัพท์คนชอบแต่ว่าผมจับทางได้แล้วว่าอ๋อ คนไม่ชอบดูอะไรที่มันแบบจริงจริงจังๆมาก ดูแล้วสนุกก็คือจบเขา happy เราได้ยอดวิวอะไรเงี้ยครับใช่เราจับทางได้แล้ว
อ่า
ต่อให้เราแบบไป present ความเก่ง แต่ว่าเราก็ต้องมี แบบทำทำยังไงก็ได้ให้ present ไปแล้วเขาสนุก